เอาแล
สว้ยมากเลยโอ้เอา
ว
มานี่เอิญแล้วนี่เด้อนี่นะนี่นะ
ฮอดก็บ่ส้ม แกมกินแล้วนี่เด้มึง
ผสมบ่
พากันกิน
ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมครับนี่
ฮอดก็บ่ส้ม
ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมครับ
มันสุกแล้ว
ไม่ได้ค่ะ
เป็นดาราดังแล้วว่าสวยมากเลยอ่ะ
เต็
ตอนมาแต่ก่อนไม่สวยนะตอนนี้
ง
เอา
สวยมากจริงๆออร่าขึ้นแบบจับเลยแหละ
แรง
อันนี้บอกจริงหรือบอกอีหลีนี่
เอา
ว่าจริงว่าจริงว่าจริง
มันแฮ่งแต่บ่ทันคน
บอกด้วยนะว่าอันนี้เล่น
ว่างั้นก็อำ
อัน
หรือจริง
เขา
นี้จริงอันนี้ชมจากใจเลย
ขอบคุณครับเต็ง
เอาตามมาสัก200ไง
เบิ่งว่าแล้วมันสิมีแผนสู้
เอ้ยแต่สวยขึ้น
เลื่อนได้ไหมเนี่ย
เชื่อได้จริง
มันมีตอนดิบอยู่บ่เฮิมเฮิมยัง
ๆอ่ะ
หอดผสมสับบิสู
เออฮอดก็บ่ส้มกินดิบแหม
กินดิบแสบกว่า
ได้แล้วไม่ต้องไป
มันเป็นมันๆมันเข้าบ้านเราเอิ้นว่าข้าวมันเป็ดเนาะ
อร่อย
ได้แล้วไม่ต้องไป
ตกค่ำแลงมาก็หาบักส้มสู่กันกิน
เออ มีอะไรอยู่กว่า
ไปไต้หวันต้อง ไม่ต้องแลกตังค์ไปเยอะนะตอนนี้ค่าเงินลงเยอะแต่เงินที่นู่นเอาใช้บัตรไอ้นั่นเอาบัตรพวก
เอ้า
travel card พวกอะไรเงี้ย
ตั้งเงินลงเยอะ
บัตรอะไรนะ
อัน
แม่นหยังบัด
เงินฮ่องกงเหลือ3.6อ่ะคิดดูสิเงินลงของฉันนี่ต้อง ฉันนี่สะดุ้งเลย
ตอนนั้นเราไปเท่าไหร่นะ
4กว่า 4.3 4.5
ได้เลยบอล
เรื่องคักเหรอ
เอาไป
<laughs> บ่เป็นตาหม่อมแรง
เอาได้แล้ว เออเอาให้มันแล้วคนละจังวะ
อุ้ย อันนี้
มีเวลาอยู่
ช่อง
อีพีเอส
ป้าเหรอครับ ป้าป้าร้องเพลงให้ฟังหน่อยแต่มีข้อแม้พวกเราต้องหลับตาฟังนะแล้วป้าจะร้องเพลงโอ้บอม่วนมาก
ผักมึง
ปีนี้ได้ข่าวรับบทเป็นต้นไม้เหรอ
ว้ายเป็นงูเขียว
อ๋อไม่ใช่
<laughs> อีพีเอส โอ้ยเบิ่ง เลากินนั่นยายเลากินอันนั้นบ่ได้ มันส้ม
ส้มก็เป็นแต่สมแห้งเนาะ
อืม
พี่หยีว่ามันยังเนี่ย
เข้าเขียว
หย่อมง่า
โอ้ <laughs> นั่นล่ะมันเข้าเขียว
ถามว่าสมบอมันนี้ เรากินสมอย่างนี้เราสมดำ
แม่นมันบ่ส้ม ยำกิน
จะถิ่มบ่ได้เด้เนี่ย หากระปุกใส่แล้วก็เอาไปใส่ตู้เย็นไว้
เอาไว้ โอ้แล้วก็หาบักส้มมากินกับบัดนี้
เออไปหาผสมมากินไหมเอาผสมสมก็
นั่นแหน่ บักส้มซอย
แม่ไปไหนนี่
บักส้มซอยบอดนั่นอยู่นั่นน่ะ ส้มแห้งติ
อุ้ยงานพรุ่งนี้ขอให้แบบ
มาได้กินสม
เออ
โอ้ยลุงสวัสดีครับเอาจับมือจับมือ
ไม่ได้กินส้มโอ้ย มันสิโหลดคลิปบ่ได้
ไม่ได้พูดแม้อัน
บ่ได้ว่าหันว่ามันเห็นนั่นมีบ่มันสิทารุณกรรมสัตว์
โอ้
โอ้ย
เอา ครบกระจาย
<laughs>
พรุ่งนี้โต๊ะ
โอ
VIP เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อุ้ย
้ เอาอีกแล้ว กินโค้กกินโค้ก
ตัว VIP อ่ะน่ะ
กินโค้กกินโค้ก
อืม
ตัวอีแบล
มันมีอยู่แล้วล่ะครับเพราะว่าเรา ก็มาจอยมีอยู่แล้วค่ะ
กินโค้กกัน เฮ้ยนี่
มันเป็นเรื่องปกติ
มันแซ่บมันบ่ต้องจิ้มโอ้ยเผ็ดแท้เลยว่ะ
เขาเผ็ดกว่านั้น
ไปไหม ปิดคลิปไป
อีก5 นาที
โอ้ยนานแท้อย่าง
ช่วยกัน
เนี่ยสมัยเนี้ยตักกระเมาอะไรก็เมาไม่ได้ คาคลิปไหม
ก็จะบอกเพื่อนคนบอกบ่ได้
แบน
ว้าย
ปีนี้พี่ตู่เท่าไหร่เนี่ย30เท่าไหร่
35 ปี
เนาะ สวยมาก
ออมแอม19ค่ะ
ถามอะไรครับ สุด30เท่าไหร่ชนะ
เอาก็ยังว่า35 ปีก็ยังว่า
ออมแอม19
อยู่แน่
นึกถึง
หนูสวยขึ้นจริง
นึกถึงวันนั้นนะจำได้ไหมที่วันที่
ที่เธอพูดเมื่อกี้พี่พีช
สวยจริงๆเธอมาวันแรกเธอยังธรรมดามากๆนะ
ตอนนี้ล่ะ
ดีขึ้นเยอะป่ามดสวัสดีครับ
แรงมากดีขึ้น
เอาจำไหม
เป็นเด็กหน่อยอยู่ข่อยฟังล่ำห้อยปูนดำปูนแดงข้ามประเทศลาวยังสิมาว่าเจ้าของ35อยู่
พี่แป๋ว
35
อย่ามาเบาหลายเป็นเด็กหน่อย
ที่เหลือฝาก
35ตั้ง8 ปีที่แล้วแล้วบอกท่านจบ35ตั้ง8 ปีที่แล้ว
ถ้าอยู่นอกกล้องนะ41
โอ้
ใช่ไหมป๋า
เป็นเด็กหน่อยข่อยเสียงเราล่ำ
เอา พี่สูตรนี่เขาต้องรับรางวัลลูกกตัญญูนะเขาพาพ่อมาออกงานทุกวัน
เสียงอีสาน เทป
เออ FC
ก็เลยเป็นซี่
ตบปากอีนางทิพย์
โอ้
เดี๋ยวโทรหา
ว่าแล้ว
กระทรวงอันนี้ก่อนกระทรวงอะไรนะที่เขามอบพ่อดีเด่นนะลูกดีเด่นนะ ฮัลโหลค่ะอ๋อมีคุณสุสายใยคนหนึงค่ะอ๋อเขาดูแลพ่อดีมากเลยค่ะ พ่อไปงานก็คือดูแลดีมาก ให้ทำสีให้ป่าเนี่ยสีให้เสมอเลย
ไปรับเด็กทุบกำแพงมันเพราะว่ามัน
ขอบใจมาก
ทุบกำแพง
ทีหลังไม่ต้องเสือก
ยายเด้อเสียงอีสานตะกี้ว่าแตะอยู่ไสไปน้ำเขาตายว่า
เป็น
แต่ว่าบ่กล้าไปอันนี้หาศิลปินเด้
เสียบดีๆนะระวังจะเสียบผิดนะลูก
โอ้
แล้วก็บอกแม่กลัวเขาเสียบสายที่ไฟมัน
อืม
อันนี้ อันไอ้หนออันนี้เฟซบุ๊กอันน้องเกิดบ่ครับ เกิดมาบอกมันอยู่
เขาจำยังบอก
เลยขอเนี่ย
อ้าวอ้าว
อุ้ย
บอน มีคนจะติดต่อเรา
ลงเลยแม่ลงเลยคนหน้า
เอาน้ำจิ้มหนูเก็บไว้ไปเอากระปุกกัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ครบไป
สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
มีตลับแคบแคบหมูที่เป็นกระทะเอามาให้หนูใส่ไว้ใส่ตู้เย็นไว้ได้
เอาไปถ่ายอันนู้นไหม นู้น
ไอ้บ่ตั้งสาย บาวผู้ไทย
มาอะไรอ่ะพิษ
ถึงเมื่อ
ไล่สดบ่ตั้งห้องได้ไอ้
เออ
ไม่ยอมเหรอ
ห้องซ้อมแม่นบ่
ซัน
เออไปห้องซ้อม
นั่งรถ
นี่แหละห้องซ้อมหมอลำนี่แหละ
หมอลำเฮานี่ล่ะ
จ้ะ
นั่งรถมา
ไปทางนี้ก็ได้มันจังบ่มืนล่ม
มานั่งที่บ่
แม่น
ใช่
ตั้งบนยางเดียวนะมันจะมืนล่ม
มาสำหรับครับ
โอ้ยมาสำนันปะนะ
ตอบดีดีเด้บ่ได้กินข้าวแรงแค่ละมาแรง
สร้างคน
เห็นหน้า ป๋ามดแล้ว
เป็นหยัง
เครียดให้เราบ่เศร้าจักเที่ย เราบ่ฮู้จักฉัน
เอ้าติ
คนไหนแป๋วแป๋วคนไหน
เธอก็บอกไปตัวไม่รู้ค่ะ นู่นแป๋วอะ
แล้วบอกเว้นเปิดรูปให้เบิ่งว่าผู้ใดซื้อแป๋ว
ปฏิใดแท้คุยกันซุมื้ออยู่
ตอนนี้เราไปถามแม่บูดว่าแป๋วคนไหนแม่บูดเลยว่าคันเจ้าบ่ฮู้จักไอ้แป๋วนี่คือหนูกับบ่มีคำสิตอบนะแม่บูด
อีหลี
ปลามดแกล้งเหรอไม่รู้
เจอหน้าคุยกันตลอด
คือไม่เคยเรียกชื่อแม่นาง
แต่ไม่เคยเรียกชื่อเขา
ป้าบ่เคยเรียกชื่อ
ก็เลยไม่รู้ว่าชื่ออะไร
เออ
เออ แล้วขนาดสิเอะใจได้เนาะเธอชื่ออะไรอ่ะ
เราบ่ถามชื่อข่อยจักเที่ย
ก็บ่ว่า บัดยามนั้นอันยามเว้ากับผู้อื่นแหมถามชื่อเขานู่นนี่นั่นอันนี้ดีดี ควรเห็นว่าเรายอมรับความจริง
มาหอดจังไงข่อยมีคนมาบอกสู่ข่อยฟังเนาะข่อยได้เขียนให้เราเราบ่ฮู้
ไปไต้หวัน
เราสนิทกันไง
สนิทกันเถอะ สนิทกันแบบไหน
เจอกันประจำเห็นกันตลอดไง
เออ
เราบ่ฮู้จัก
ทำไมตัวออกช้าจังจองเองหรือว่าเขาทางเอเจนต์
เอ้ายามเวลาเราเอิ้นเธอเราสิวางใดเธอบ่ คือเว้ากันบาบๆโลด
แต่ไต้หวันเป็นบรรยากาศที่ก็คือสวยของกินอร่อย
ถ้าพ่อนากันสวัสดีกันแล้วกันแล้ว
เออเออเออ
แต่ก็ได้แบบ
เออ
แบบ
อันนี้ก็
เป็นเด็กวัยรุ่นเลยแหละ
ไป
สวยแต่ช่วงนี้อากาศไต้หวันจะเหมือนบ้านเรา
เลิศอยู่ใช่ไหม
ร้อน
ไม่
ร้อนฝน คือของไต้หวันเนี่ยของกินมันง่าย ของกินมันเป็นของถูกเยอะ ของไต้หวันตลาดซีเหมือนตีตลาดแล้วก็จะมีตลาดบนภูเขาแต่
เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ มีพิรุธแหมอุ้ย